เราเตอร์เกมมิ่งครับ ASUS TUF Gaming BE 3600 ฮะ ราคาโคตรเบาเลย 3,390 จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU by iHAVECPU นะครับวันนี้เราจะมารีวิวโน้ตบุ๊กไม่ใช่สิเราเตอร์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ อย่าง ASUS TUF Gaming ฮะซึ่งเอาจริงแล้วตัวท็อปอาจจะเป็น ROG แล้วแต่ TUF Gaming เนี่ยก็รองรับที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรพอใช้ได้และราคาค่อนข้างเป็นมิตรเลยกับเปิดมาราคาเบาๆเองครับเพียงแค่ 3,390 กับสุดยอด gaming เราเตอร์ Wi-Fi 7 ตัวนี้นะที่เร็วแรงเสถียรแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ จุดเด่นของมันก็คือราคามันเบานะเป็นมิตรต่อทุกคนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น gaming router ที่เป็น Dual Band Wi-Fi 7 สมัยนี้เราเตอร์เนี่ยก็รองรับ Wi-Fi 7 กันหมดแล้วเนาะที่มาพร้อมกับขุมพลังนะครับ SoC สุดล้ำนะครับให้ความเร็วในการประมวลผลที่เหนือชั้นพร้อมฟีเจอร์ 3 Step Port Forwarding AI Mesh แล้วก็สำหรับรุ่น Mesh AI นะครับก็คือพูดง่ายๆคือมันสามารถ forward ได้นะครับแล้วก็เป็น AI Mesh กันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเชื่อมต่อกันหลายตัวเพื่อสร้างเครือข่ายนะครับรวมถึง Mesh Wi-Fi ด้วยนะครับมันจะสามารถที่จะ connect กับตัวเดียวกันเพื่อให้ครอบคลุมทั่วทั้งบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี AI Protection Pro นะครับเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดบนเครือข่ายด้วยนะครับตัวนี้นะครับการดีไซน์เนี่ยได้รับการออกแบบมาจากรูปลักษณ์หรือว่าลักษณะของโดรนนั่นเองนะครับผสมผสานรูปลักษณ์ที่มันโฉบเฉี่ยวเนาะแล้วก็มีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนที่ดีนะครับด้วยการดีไซน์ออกแบบใหม่หมดเลยนะสวยดีว่ะนะครับออกแบบใหม่หมดเลยนะด้วยการดีไซน์ช่องว่างทั้งสองด้านเพื่อเพิ่มการระบายความร้อนนะครับแล้วก็เพื่อใช้งานแบบเต็มที่นะครับดีไซน์ออกแบบใหม่มาก็เพื่อการระบายความร้อนที่ดีนะครับแล้วก็รองรับการใช้งานที่มันยาวนานนะใครบ้างไม่ใช้เราเตอร์ที่ยาวนานใช่ปะทุกครั้งที่คุณใช้อินเทอร์เน็ตนั่นแหละก็คือการเปิดเราเตอร์ตลอดอยู่แล้วแล้วเราเตอร์ที่มีการระบายความร้อนได้ดีเนี่ยมันก็จะช่วยให้ยืดอายุการใช้งานรวมถึงความมีเสถียรภาพในการเล่นอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับมันสำคัญนะสำคัญอยู่ดีจะมาตายเพราะเราเตอร์ก็ไม่ได้ใช่ไหมทำงานสำคัญอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดเด่นของเราเตอร์ตัวนี้ก็คือจะเป็น Wi-Fi 7 นะที่เป็น gen ใหม่ที่เร็วกว่าเดิมสูงสุดถึง 3,600 เมกะบิตต่อวินาทีนั่นเองนะครับโอเคไหมแล้วก็รหัสใหม่นะครับเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเขาเรียกว่า 196 CAM นะครับก็คือเพิ่มความเร็วในการส่งข้อมูลเนี่ยมากสุดสูงสุดถึง 1.2 เท่าเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านั่นเองนะครับคราวนี้ CPU ทรงพลังครับ CPU เป็น Quad Core นะมี 4 core ด้วยนะครับที่มีการประมวลผล DMIPS สูงสุดถึง 20K นะครับพร้อมจัดการทุกอย่างได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับคือดีกว่าพวกเราเตอร์ที่มันแบบแถมมาค่อนข้างเยอะนั่นเองจากตัว TUF Gaming ตัวนี้นะครับมี ASUS AI Mesh นะครับรองรับ AI Mesh สร้างเครือข่าย Mesh Wi-Fi ครอบคลุมทุกมุมบ้านได้เลยนะครับพร้อมการเชื่อมต่อได้ถึง 8 node นะครับพูดง่ายๆคือตัวเราเตอร์เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างที่ว่าเป็น AI Mesh นะครับสร้างเครือข่ายให้มันเชื่อมกันทุกเราเตอร์เพื่อให้รองรับการใช้งานแบบครบทุกมุม ไม่มีมุมอับ ไม่มีมุมอะไร และเชื่อมต่อถึง 8 node นะครับทนทานเสถียร TUF Gaming เนี่ยมันจุดเด่นก็คือเรื่องความทนทานและความเสถียรอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว TUF Gaming BA 3600 ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ทนทานและผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อให้ทำงานที่มันเสถียรแล้วก็เชื่อถือได้นั่นเองนะครับพอร์ต WAN พอร์ต LAN นะครับ 2.5 Gigabit LAN ตรงนี้นะครับก็คือให้มาแบบโหดเลยทั้ง Wireless แล้วก็ LAN ภายในพอร์ตเดียวกันนะครับสำหรับความบันเทิงความรวดเร็วทั้งการสร้างสตูดิโอในบ้าน สร้างระบบสตรีมมิ่งรวมถึงการสตรีมเกมนะครับแล้วก็ตัว Backhaul สำหรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงพิเศษนั่นเองนะครับโอเคเนาะอันนี้นะครับรองรับการเชื่อมต่อผ่าน USB 4G LTE แล้วก็ 5G นะครับพูดง่ายคือมันสามารถรองรับการเชื่อมต่อผ่านพวกแบบ USB ที่มีพอร์ต USB ที่เป็น 4G รองรับ 4G LTE แล้วก็ 5G ที่แบบสะดวกสบายด้วยเพื่อเวลาอินเทอร์เน็ตเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็สามารถเชื่อมต่อผ่าน USB ที่ใส่ซิมได้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคไม่จำเป็นต้องตั้งค่าเป็นพอร์ตเกมด้วยนะเพราะว่าสายแลนที่เขาให้มาเนี่ยเมื่อเราเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ gaming เนี่ยใช้ความเร็วและการส่งข้อมูลด้วยความเร็วสูงสุดถึง1 gigabit per second นะครับถือว่าเร็วนะแล้วก็ easy setup ครับการ setup ที่ง่ายนะเพียง 3 ขั้นตอนผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับก็เชื่อมต่อได้ง่ายนะใครเป็นแบบ user ทั่วไปก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายรวดเร็วประมาณนั้นนะครับมี AI Protection Malware Web Filtering Free นะครับก็คือป้องกันระดับองค์กรก็คือมีการระบบป้องกันพวก malware พวก web filtering นะครับฟรีสำหรับการป้องกันระดับองค์กรก็คือมี AI ช่วยในการป้องกันนะครับแบบเวลาเราแบบข้อมูลหลุดข้อมูลรั่วอะไรประมาณนี้จะมี AI เข้ามานะครับโอเคมี call center ด้วยนะสามารถให้คำแนะนำในการติดตั้งทีละขั้นตอนหรือว่าแก้ปัญหาใดๆได้นะครับโอเคดังนั้นเนี่ยเราจะไปดูสเปคเต็มเลยนะ ตัวนี้มีชื่อว่า ASUS TUF Gaming BE 3600นะครับก็คือความเร็วสูงสุดเนี่ย 3,600 Megabit per second นะครับ support หมดเลยนะครับ Wi-Fi Standard ทั้งหมดหมดเลยไม่ว่าจะเป็น 802.11a นะครับ B G นะครับ Wi-Fi 4 N A C A X หรือ BE ตัวล่าสุดอย่าง Wi-Fi 7 ด้วยครับ มี IPv4 IPv6 ด้วยครับ Product Segment ก็คือจะเป็นตัว BE Ultimate BE Performance นะครับก็คือ 6688 บวก 2882 Megabit per second นะครับก็คือพูดง่ายเราสามารถเชื่อมต่อด้วยความเร็วรวมกันเนี่ย3,600เนาะเอาง่ายๆ คือถ้าคุณต่อ Wi-Fi 6 เนี่ยนะครับ 5G นะครับก็จะโอนถ่ายได้ข้อมูลสูงสุดเนี่ยที่ 2,402 Megabit per second ถ้าเป็น Wi-Fi 7 นะครับ 2.4 GHz ก็ 688 Megabit per second นั่นเอง ถ้าเป็น Wi-Fi 7 5G ก็ 2,882 Megabit per second นะครับ เสานะครับให้มา 4 เสาเนาะ4เสาตรงนี้นะครับ Transmission Receive ก็จะเป็นแบ่งใน 4 เสาตรงนี้ก็จะแบ่งเป็น 2.4 GHz นะครับ 2 เสา แล้วก็ 5G เนี่ย 2 เสา Processor ให้มา Quad Core Processor ก็ที่เป็น2 Gig Processor Memory 256 MB ที่เป็น Flash รวมถึง RAM ที่เป็นให้มาเนี่ย1 Gig นะโอเค ก็รองรับตามมาตรฐานนั่นแหละ 160 MHz สูงสุดนะครับ 20 ด้วยความที่เป็นความเร็วระดับแบบ 4096 CAM ก็คือจะเป็น High Data Rate นะ 20 40 80 160 MHz Bandwidth ตรงนี้นะครับ Operating Frequency ก็จะมี 2 ความถี่ให้เลือกก็คือ 2.4 GHz กับ 5 GHz นะครับ อันนี้มันรุ่นเบาๆไง 6 GHz มันจะหายไปนะครับ โอเค เป็นได้ทั้ง Wireless Router เป็นได้ทั้ง Access Point เป็น Media Bridge ก็ได้นะครับ Input Output ก็จะมีพอร์ตที่เป็นพอร์ต WAN พอร์ต LAN เข้าเนี่ยนะครับ 2.5 Gigabit เนี่ย 1 ช่อง 1G 1 Gigabit เนี่ย 1 ช่อง แล้วก็พอร์ต LAN ที่เป็น 1G อีก 3 ช่องนะครับ 3.2 Gen 1 นะครับ 3.3 3.2 Gen 1 1 ช่อง อันเนี้ยสำหรับพวกแบบต่อซิมที่รองรับ 4G 5G เนี่ยประมาณนั้นนะครับ Button ตัวกดปุ่มเนี่ยจะมี WPS button มี Reset แล้วก็มี Power button นั่นเองนะครับ มี LED indicator ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ ก็จะมีพอร์ต WAN หลักๆก็ที่ปุ่ม power นะครับ สาย power พอร์ต WAN พอร์ต LAN เชื่อมต่อ 2.4 GHz Wi-Fi 5 GHz Wi-Fi ตรงนี้นะครับ มาตรฐานอยู่แล้วเนาะ น้ำหนักประมาณ 500 กว่ากรัม ไม่หนักครับนะครับไม่หนัก ไม่หนักประมาณ 500 กรัมมันครึ่งโลนั่นเองนะครับเรารับ AI Mesh นะครับ ตัวนี้เป็นสามารถที่จะเป็น Primary AI Mesh Router ได้ด้วยก็คือเชื่อมต่อผ่านอื่นได้ด้วยนะครับ มีโหมดเกมอย่าง Game Boost นะครับ Acceleration นะครับ Mobile Game Mode Gaming Port นะครับ Security ก็ครบหมด AI Protection นะครับทั้งหมดเลย เรารับพวก WPA ทั้งหมดเลยนะ จริงๆแล้วนะมี Firewall มี Security Scan ทั้งหมดเลยนะครับมีก็มีระบบการป้องกันทั้งหมดนั่นแหละ โอเคนะครับ ก็คือครบนะครับ3,390 เองตัวนี้นะครับ นี่ ASUS ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะ เป็นโดรนแล้วก็มีช่องว่างตรงนี้เราแกะมาดูกันด้วยนะครับ ASUS TUF Gaming Wi-Fi 7 Router BE 3600 ตรงนี้นะเห็นไหมจะมีWi-Fi System นะครับ AI Protection นะครับ 2.5 Gigabit LAN ที่ให้มานะครับ ประมาณนี้เราจะมาแกะกล่องกันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี Quick Setup Guide ก็คือปกติทั่วไปเนาะ Quick Setup Guide ตัวนี้ แต่ว่าตัวเราเตอร์เนี่ย โอ้โห อันนี้มีอะแดปเตอร์ให้มา นี่อะแดปเตอร์อยู่แล้วปกตินะครับ มีสายแลนให้นะครับ มีตัวปลั๊กแปลงที่เป็น Universal ให้ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับพอยต์สำคัญคือตรงนี้ นี่ มันเท่เนาะ เห็นปะเท่มาก คล้ายๆโดรนเลย แต่ว่าตัวนี้เขาออกแบบมาให้มีช่องว่าง สามารถที่จะระบายความร้อนได้นะครับ ก็เป็น TUF ตัว BE 36ตรงนี้เป็น Dual Band นะ Wi-Fi 7 Router Dual Band หมายความว่า 2.4 กิกกับ 5 GHz ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเรากางออกมาตัวนี้จะเป็นอย่างนี้ สวยนะ ไม่แพงนะครับ กางมาจะเป็น 4 เสาตรงนี้ นี่ นี่ชึบชึบชึบตั้งมาปุ๊บ4เสา อันนี้เป็น 4 เสาที่เขาเรียกว่าอะไรไม่มีเสาหลอกนะ เป็นเสาที่ใช้งานได้จริงนะ 2.4 GHz 2 เสาครับ แล้วก็ 5G เนี่ย 2 เสานะครับ เห็นไหมดีไซน์สวย ตรงนี้เป็นโลโก้เป็น ASUS ตรงนี้ ตรงนี้เขียน TUF The Ultimate For แล้วก็ตรงนี้เขียน TUF Gaming เห็นปะ 5G เนี่ยเบามากนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัว ระบายความร้อนทั้งหมดเลย 2 จุดตรงนี้ อันนี้แขวนได้นะ แขวนได้ ตัวนี้เป็นจุดยึดจุดที่มันกันลื่นได้ เป็นยางกันลื่นได้ แล้วก็จะมีการระบายความร้อนที่ 2 ฝั่งตรงนี้เห็นไหมตรงนี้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  อันนี้จะเป็นช่องว่างที่ออกแบบมาให้คุณสามารถจับได้อย่างนี้ได้ด้วย แล้วก็เป็นช่องว่างที่สามารถที่จะให้อากาศร้อนเนี่ยมันสามารถที่จะระบายความร้อนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นปะสวย เห็นไหมพอวางอย่างนี้จะสวย แต่วางแขวนก็ได้นะ วางแขวนก็เสียบเสาไปอย่างนี้ เห็นไหมก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งถ้าวางแขวนในผนังจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมอ่ะฮะ ถ้าวางตั้งก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ มีการเอียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มการระบายความร้อนตรงนี้เห็นปะ1.2 จุดนะครับ แล้วก็ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นตัวใหญ่ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ระบายความร้อนนะ เพราะมันจะมีตัวค้ำที่เป็นตัวยางกันลื่นอยู่ละนะครับ โอเคไหม ก็ตามมาตรฐานของ ASUS TUF ครับในราคาที่มันเบาๆนะ3,390 ตรงนี้นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็หายห่วงเลยนะ มี LAN 4 Gaming Port โดยเฉพาะ เห็นไหมที่จะถ่ายโอนข้อมูลได้สูงสุด1กิกนะครับ แล้วก็พอร์ต LAN 3 LAN 2 เห็นไหมเนี่ยมันจะมีพอร์ต LAN 1 2 3 4 อันนี้เราสามารถต่อได้ 4 ตัวนะครับ4เครื่องรวมถึงรองรับการพวก AI Make พวก8ตัวอะไรพวกนี้แล้วก็พอร์ต WAN นะครับ พอร์ต WAN เนี่ยก็จะ 2.5 GHz นะครับนี่เป็นทั้งพอร์ต LAN และพอร์ต WAN อยู่ตรงนี้ USB 3.0 มาเพื่อให้มันอะไรครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านพวกแบบ 4G 5G ได้ ในกรณีที่เราต่อแบบใส่ซิมอะไรประมาณนี้เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น DC in นะครับ power ก็กดปุ่มเปิดปิดได้เลยนะครับ เห็นไหมง่ายๆ อันนี้ WPS ที่เป็น reset แล้วก็ปุ่ม reset ตรงนี้ นี่ปุ่ม WPS ตรงนี้ ถือว่าก็เป็นเราเตอร์ราคาที่มันรับได้เนอะเพราะมันรองรับ Wi-Fi 7 ด้วยนะครับ รวมกันก็ 3,600 เมกะบิต per second นะครับ ถ้าใครเชื่อมต่อผ่านตัว 2.4 นะครับ 25 กิกเนี่ยก็ 2 ความถี่เนาะ 2.45 กิก แล้วก็รองรับ Wi-Fi สูงสุดที่ Wi-Fi 7 นะครับ นี่ราคา 3,390 ครับ ก็ถือว่าน่าสนใจ 1 เราได้ความเป็น TUF Gaming เรามีระบบป้องกันที่แน่นหนานะครับ มี 2 ความถี่นะครับ มี 4 เสาใช่ไหม2.4 GHz 5 กิก แล้วก็มี 4 เสา มีระบบ AI Protection แล้วก็ Wi-Fi 7 ที่เขาให้มาเนี่ย ถึงแม้ตัวส่งจะรองรับตัวรับก็ต้องรับด้วยนะ Wi-Fi 7 มันถึงจะใช้ด้วยกันได้นั่นเองครับ 3,390 ถือว่าเป็นเราเตอร์ที่ราคาเบาเนาะแต่คุณได้ความเป็น TUF Gaming นะครับ ตัวนี้คือ ASUS TUF Gaming BE 3600 ตัวนี้ 3,390 ครับ ราคาเบา 4 เสาเต็มๆ แล้วรองรับ Wi-Fi 7 ด้วยนะครับ ครบครันราคาถูกครับ จาก iHAVECPU ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ